Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี เป็นโฉม Minor Change รถปี สองพันสิบเจ็ด รถจากป้ายแดงมา แปดแสนแปดหมื่น บาท ราคาตั้งขายวันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพ ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันหกร้อย บาทตลอดสัญญา ใครที่กำลังมองหารถปี สองพันสิบเจ็ด เป็นตัว Camry สองจุดศูนย์ จี นะคะพี่ๆ ดูให้จบคลิป สวัสดีค่ะ พบกับน้ำฝนเพชรยนต์ที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์ที่เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คัน ที่สำคัญบริษัทตั้งบนตั้งอยู่บนพื้นที่ดินของตัวเองไม่หนีหายไปไหนแน่นอน มี สิบ สถาบันการเงินรองรับที่สำคัญ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านทั่วประเทศ วันนี้น้ำฝนพาพี่ๆมาพบกับรถตัว Camry สองจุดศูนย์ จี เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาป้ายแดงตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตั้งขายวันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร พ่อค้าแม่ค้า พนักงานข้าราชการ พนักงานสายออฟฟิศ สามารถเป็นเจ้าของได้ทุกอาชีพ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันหกร้อย บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆ ภายในเป็นเบาะสีส้มด้วย เป็นตัว Minor Change คันนี้ ได้สีเทาบอลเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้ไป ป้ายทะเบียน ห้าร้อย ใครที่สนใจสามารถทักมาสอบถามน้ำฝนได้ที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หก วันนี้น้ำฝนจะพาพี่ๆไปชมให้รอบคันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นที่ไฟหน้ากัน ไฟหน้าจะมาเป็นแบบ Full L Full แอล อี ดี ค่ะพี่ๆ เพราะมันจะมี มี มีไฟโปรเจคเตอร์ มีไฟฮาโลเจน ก็เลยเป็นแบบไฟ Full แอล อี ดี นี้ มีเซ็นเซอร์กะระยะให้สองจุดข้างหน้า มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้แบบนี้เลย กระจังหน้า กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมค่ะพี่ๆค่ะ นี่ จุดเชื่อมต่อต่างๆ หรือว่าฝากระโปรงรถไม่มีบุบไม่มียิ้มแน่นอน สวยๆแบบนี้เลย นี่ ตัวสันกระโปรง คมกริบค่ะพี่ๆ จุดเชื่อมต่อของตัวรถไม่มีอ้า แก้มซ้ายแก้มขวา ตัวโป่งซุ้มล้อรถไม่มีบุบนี่ มาพร้อมกับยาง มาพร้อมกับล้ออลลอย ขอบ สิบหก ค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้ไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนหนึ่งพัน โลเท่านั้นสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด กระจกหน้ากระจกข้าง ขออภัยค่ะ กระจกข้างเป็นพับปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัว นี่ ที่จับจะเป็นแบบโครเมียม รุ่นนี้มี มีระบบเตือนมุมอับให้ด้วย นี่ จะเป็นระบบเตือนมุมอับแบบนี้ กระจกเดิมๆจากโตโยต้าค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ล้ออลลอยขอบ สิบหก จุดเชื่อมต่อของตัวรถ ไม่มีอ้า ไฟท้ายจะเป็นแบบ ไฟท้ายจะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะพี่ๆค่ะ ไฟท้ายได้มาแบบเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ ส่วนด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ สี่ จุด เดี๋ยวเราเปิดดูช่องเก็บของ นี่ ช่องเก็บของด้านหลังสามารถวางของได้จุกๆแบบนี้เลย กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ สองสาม ใบค่ะครับ นี่ ตัวน็อตต่างๆอะไร ให้ดูแบบใกล้ๆแบบนี้เลย ตัวน็อตตัวเม็ดอาร์ตต่างๆ สามารถวางของได้จุกๆค่ะ นี่ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนี่ให้ดูรอบคันค่ะพี่ค่ะ พี่ๆขาสวยมากๆเลยสำหรับคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด โฉม Minor Change นี่ เซ็นเซอร์กะระยะให้ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่า ด้านในจะได้เป็นเบาะสีส้ม เดี๋ยวเราดูที่แผงข้างประตูค่ะ แผงข้างประตูที่จับจะเป็นแบบโครเมียม ตัดด้วยกับลายไม้สวยๆแบบนี้เลยมีกันหนีบ มีเซ็นทรัลล็อกต่างๆ นี่ มีแบบปรับเบาะที่แผงข้างประตู นี่ตัวน็อตต่างๆ นี่ได้เป็นตัวโลโก้ Camry แบบนี้เลยค่ะพี่ๆ นี่ตัวน็อต ตัวน็อตเดิมๆค่ะพี่ๆค่ะ สภาพยังใหม่ๆอยู่เลยปี สองพันสิบเจ็ด ไมล์หนึ่งแสนหนึ่งพันโลเท่านั้นได้เบาะแบบนี้ไป เบาะยังใหม่ๆ พับปรับไฟฟ้าค่ะพี่ๆ ตัวนี้ได้ประมาณหกทิศทาง ถ้าเป็นตัวนี้น่าจะประมาณหกทิศทาง ส่วนนี้เบาะคนนั่งข้างปรับได้แบบนี้เลย สามารถปรับได้แบบนี้ นี่คอนโซลหน้าเป็นตัดด้วยกับลายไม้แบบนี้เลยค่ะพี่ๆมีออปชั่นต่างๆ อันนี้เปิดปิดกระจกข้างแบบนี้ นี่มีสัญญาณ บี เอส เอ็ม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้ แต่จอ จอจะได้เป็นแบบจอเดิมๆจากโรงงาน เดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถนะคะพี่ๆ นี่สตาร์ทรถปุ่มสตาร์ทรถจะอยู่ตรงนี้ นี่ มีบวกเสียงลดเสียงต่างๆ นี่มาอยู่แค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลค่ะพี่ๆค่ะ นี่เปิด เปิดแอร์ตรงนี้ อันนี้จะเป็นแบบวิทยุปี สองพันสิบเจ็ด อันนี้เป็นที่วางแก้วน้ำ เกียร์ออโต้ มีปุ่มต่างๆให้ช่องใส่เอกสารแบบนี้ มีไฟตรงนี้ตรงคนนั่งข้าง เดี๋ยวเราดู มีไฟตรงที่แต่งหน้าให้ทั้งคนขับทั้งคนนั่งข้างแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ มีที่ใส่แว่นตาให้ นี่ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะพี่ๆคันนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนี่ แล้วปรับขึ้นแบบนี้ กุญแจได้ไปแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ กุญแจรถจะได้ไปแบบนี้ ที่วางที่ใส่ช่องช่องใส่ของ นี่ อันนี้ด้านหลัง เป็นแบบนี้เลย สำหรับใครที่สนใจสามารถทักมาหาน้ำฝนได้ หรือว่าจะโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หก นะคะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่า นี่สวยๆ มันสวยๆแบบนี้เลย เราไปชมด้านหลังกันดีกว่า นี่ด้านหลัง แผงข้างประตูตกแต่งด้วยลายไม้มีที่ช่องใส่ ที่จับแบบโครเมียม ภายใน มีแอร์ด้านหลังให้นะคะพี่ๆ เบาะสภาพยังใหม่ๆ อันนี้ถ้าถ้าสีจริงมันจะสวยกว่าในโทรศัพท์นะคะพี่ๆ มันจะออกสีส้มๆน้ำตาลน้ำตาล มัน แต่ว่าในโทรศัพท์มันค่อนข้างเหลืองๆ นี่ เบาะ นี่ นั่งได้แบบสบายๆแบบนี้เลย มีช่องใส่เอกสารให้สองที่ มีแอร์ให้ด้านหลังสอง นี่ค่ะ มีไฟให้อีกด้วยด้านหลังแบบนี้เลย อันนี้เอาออกได้ไหม นี่อันด้านหลังก็เอาออกได้ มีช่องใส่แก้วน้ำให้แบบนี้ อันนี้ถ้ามองจากด้านหลังสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย จุดเชื่อมต่อของตัวรถต่างๆ นี่ตัวน็อตต่างๆ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กให้เจ็ดตำแหน่งนะคะพี่ๆ ลำโพงจะมีหกตำแหน่งสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ อีกฝั่งหนึ่งเป็นแบบนี้เลย เบาะใหม่ๆสวยๆแบบนี้เลย รับประกันโครงสร้างค่ะพี่ๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีก็ไม้แน่นอน นี่ อันนี้เบาะคนนั่งข้างพับไฟฟ้าปรับได้ไฟฟ้า น่าจะประมาณสี่ น่าจะสี่ทิศทางนะคะพี่ๆ นี่ ตัวน็อตต่างๆ โลโก้ Camry มีไฟตรงนี้ให้ด้วย มีสัญญาณกันขโมย มีระบบเตือนภัยต่างๆ ค่อน รถตัว Camry จะค่อนข้าง ออปชั่นจัดเต็ม เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่อง ห้องเครื่องยนต์กันดีกว่าค่ะพี่ๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์กันดีกว่า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ห้องเครื่องยนต์กันค่ะพี่ๆ รถคันนี้ จะเป็นเบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ค่ะพี่ๆ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านี่ สภาพ สภาพรถปี สองพันสิบเจ็ด ยังใหม่กิ๊กๆแบบนี้เลย ตัวฝากระโปรงเป็นสปริงแบบนี้ค่ะพี่ๆ เปิดด้วยสปริงแบบนี้ มีที่กันความร้อนให้ ฝากระโปรงจุดเม็ดอาร์ตต่างๆ นี่ สภาพ ตัวน็อตตัวอะไรยังใหม่ๆเลยค่ะพี่ๆ ไม่มีเคลื่อนไม่มีย้ายแน่นอน ยังสะอาดเหมือนเดิม ตัวแบตเตอรี่ตัวอะไรต่างๆ ใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาหาน้ำฝนได้ ศูนย์ แปด สอง ห้า ห้า ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หก สำหรับใครที่สนใจตัว Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาตั้งขายวันนี้อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพันหกร้อย บาทตลอดสัญญา สามารถผ่อนได้ทุกอาชีพ มาที่นี่ครบจบที่เดียวแน่นอน เพราะว่ามีรถให้เลือกชมมากกว่า สี่ร้อย คันที่สำคัญ เปิดมาแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ปี มี สิบ สถาบันการเงินรองรับ รับประกันโครงสร้างอีกด้วย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้ วารันตีศูนย์ ที่สำคัญเป็นรถ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางค่ะพี่ๆ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนสำหรับคันนี้ ทะเบียน ห้าร้อย สวยๆ แบบนี้ด้วย สำหรับใครที่สนใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปรถเข้ามาใหม่ๆ อัปเดตคลิปรถเข้ามาใหม่ๆ สำหรับวันนี้น้ำฝนลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ